เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติกับผมเด็กชายภูมิพัฒน์ อักษรศิริเป็นนักเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนควนเนียงวิทยาจังหวัดสงขลาวันนี้กับผมเป็นตัวแทนมาเล่านิทานพื้นบ้านภาคใต้ที่มีชื่อเรื่องว่าลูกเนรคุณ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เปิดตำนานนิทานพื้นบ้านเราเป็นเรื่องแล้วให้ได้คิด พี่น้องเออปริศนา เรื่องหนึ่งยายลูกชายพร้อมภรรยาที่ตัณหาครอบงำทำเนรคุณ จะได้เล่าเรื่องเล่าให้ท่านฟังเพื่อปลูกฝังคุณธรรมไว้เกื้อหนุน นำนิทานพื้นบ้านมาเป็นทุนโลกเนรคุณนิทานให้ท่านฟัง ท่านผู้ฟังครับ ครอบครัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของการใช้ชีวิต เด็กน้อยตัวทวิตเติบโตมาได้ก็เพราะมีพ่อ มีแม่ คอยประคบประหงมป้อนนมป้อนข้าวจนเด็กน้อยคนนั้นได้เติบโตขึ้นมา พอเติบโตขึ้นมาแล้วก็แยกย้ายไปมีครอบครัวใหม่จนบางครั้งก็ลืมพ่อลืมแม่ผู้อุปการีมา ท่านเคยได้ยินข่าวไหมครับ ปัญหาแม่ยายกับลูกสะใภ้ถือว่าเป็นปัญหาโลกแตกที่มีกันมายาวนาน ก็เหมือนกับนิทานเรื่องนี้เลยครับ ที่ได้เล่ามา จากรุ่นบรรพบุรุษของผมจนมาถึงยุคผมคือยุคปัจจุบัน พ่อเฒ่า แม่เฒ่าแกเล่าให้ผมฟังว่า กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกบ่าว อยู่อาศัยอยู่กินกับแม่ และกาลูกบ่าวได้มีเมีย ทีนี้ครับลูกบ่าวได้เดินทางไปทำงานที่อยู่ไกลบ้าน ก็ปล่อยแม่อยู่กับลูกพาย ทีนี้แม่ก็แก่ก๊กๆแล้วนี่ครับแก่แจ๊กๆแล้วมีความจำที่จำได้มั่งจำไม่ได้มั่งคล้ายกับโรคอัลไซเมอร์ ลูกพายรำคาญแม่ยายเพราะว่าเห็นแม่นี่แก่ๆรำคาญ บางทีก็แกล้งเอาน้ำเปล่ามาใส่ในแกงทำให้แกงนั้นจืดบางทีก็ทำแกงให้เผ็ด จนเผ็ดจนกินไม่ได้น้ำหูน้ำตาเล็ดจ้าแกน่าเอ็นดู ทีนี้พอลูกบ่าวลงมาบ้าน แม่ก็ได้บอกลูกด้วยความซื่อ ลูกเอออีเศร้ามันทำกับข้าวจืดจังแม่กินไม่ได้ บางทีก็มันทำเผ็ด แม่กินไม่ลงลูกเออแม่บอกด้วยความหวังดีนะลูก ลูกบ่าวได้ยินพันนั้น ก็ไม่เชื่อ นึกว่าแม่แหลงไปเรื่อยใส่ร้ายลูกพาย ทีนี้ผู้เป็นผัวไปเล่าให้เมียฟัง เมียก็หวิด ว่าไซแม่มาแหลงพันนี้ แหลงได้พรือ ว่าเราทำกับข้าวจืด ทำกับข้าวเผ็ด ทีนี้ครับ เมียได้บอกกับผัวแต่ไม่รำคาญมั่งเลยยังแม่ปะนั้นถ้าเป็นแม่ฉันฉันพาไปทุ่มจะนั่น ลูกก็เชื่อฟังเมีย พาแม่ไปนอนในสาดแล้วห่อแล้วมัดไว้แน่นเปรียกพาเดินไปที่ป่าช้า ที่อยู่เลยวัดไปนู่นเลยครับ ที่นี่พอไปถึงป่าช้าวันมุงมิงแล้วนี่ ที่นี่กับผัวลืมไม้ขีดไขว้หันไปบอกเมียว่าน้องไปเอาไม้ขีดไขว้ที่เลื่อนไหนตีที่ เมียก็ไม่อ่านไปเพราะมันมืดขำจูจีแล้วพอผัวไปเอาเองเมียก็กลาดพี่ไม่อ่านอยู่คนเดียวทั้งสองคนได้ตัดสินใจเดินรอบบ้านไปเอาไม้ขีดไขว้ผู้เป็นแม่นอนอยู่ในซาดโลทึกตัวก็ค่อยคลานออกมาจากซาด พอคลานออกมาแล้วก็จัง จังแง่ว่าเทนี่มันเทไหนใส่มีแต่ดอกบัวตายายกับต้นไม้หลอกๆน่ากลัวจัง ยายนั้นเดินงงๆในดงบัวใส่ดอกปรากฏว่าไปพบกับโจรกลุ่มหนึ่งครับ ที่ไปปล้นชาวบ้านก็มานั่งแบกเบียร์กันยายไปถึงยายเห็นยายก็เรียกว่าไอ้ก้มเนล่ะคุณ โจรนั้นตกใจวิ่งหนีกันว่าจุกว่าจุน ทุ่มเบียร์ไว้มากมายมหาศาลยายเก็บเบียร์เดินลบบ้าน ไปถึงบ้านลูกอาไม้ขีดไขว้พบแล้วหันมาพบแม่โอ้ หันแม่มาเพื่อน ในมือ ก็ไปกับ ในตาเห็นแม่ตื้อเบียร์มาจากหูเม็ด ก็สงสัยว่าแม่เอาเบียร์มาเตะน้อย แม่ก็ได้บอกว่าเบียร์นี่แม่ไอ้เม็ดให้ลูกไปหาซื้อแม่มาคน ไปจ้ะ ลูกเชื่อฟังแม่เพราะอยากได้เบียร์เดินหอบเบียร์เทมากมายนั้นเลยครับเดินไปทั่วบ้านทั่วเมือง หาซื้อแม่ปรากฏว่าหาซื้อไม่ได้ ทีนี้ลบมาถึงบ้านบอกแม่แม่ผมหาซื้อไม่ได้ แม่ก็บอกว่าถ้าปนันไปหาซื้อเมีย ลูกบ่าวก็เดินเอาเบียร์ไปหาซื้อเมียเราเลยครับปรากฏว่าซื้อมาได้ ซื้อมาได้แล้วมาบอกแม่แม่ผมซื้อเมียมาได้แล้วได้แม่ก็บอกว่าเนี่ยซื้อได้แต่ซื้อแม่ซื้อไม่ได้ เมียเห็นปนันเมียวิบ กรีดดังเตือนดังบ้าน แล้วก็คิดในใจว่าแม่เอ้ยตอนที่เราไปทุ่มแม่ไว้ที่ป่าช้าแม่พบสมบัติมาจังหูก็เลยบอกผัวพี่เธอเอาฉันไปห่อซาดแต่ตึงป่าไปเผาที่ป่าช้า ผัวเชื่อฟังเมียก็เพราะอยากได้เบียร์ พาเมียหอบไปที่ป่าช้าแล้วจุดไฟเผา ปรากฏว่าเมียตกไฟคลอกตายผู้ชายคนนั้นได้อาศัยอยู่กินกับแม่ตามเดิม นี่แหละครับความรักไหนจะยิ่งใหญ่แต่รักของแม่ เนี่ยที่เขาเล่นกันว่าแม่ เหล่านี้มีเพียงคนเดียว ช่วย กันเลี้ยวมองแม่แกที่ แม่ดิ้นรนเลี้ยงลูกจนได ดี พระคุณล้นปลี แม่มีเมตตา ถ้าท่านเห็นเงินสำคัญหวาแม่ และคิดทำลายพ่อแม่ ท่านก็จะได้ชื่อว่าลูกเนรคุณ ขอบคุณครับ